ครับที่นี่ก็คือวัดกุยหยวนนะครับ ที่เมืองอู่ฮั่น ตรงนี้เนี่ยเราเดินผ่านประตูเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นมีที่ ที่ไหว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีประตูที่จะเดินเข้าไปข้างใน อันนี้ก็คือบรรยากาศในส่วนของ ที่หน้าวัดนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ
对对对，白玉兰。